เมื่อแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นนะครับต้องการจะวัดฝีมือกับแสนชัยครับงานนี้มันจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับมาติดตามกันได้เลยครับนี่ครับเปิดตัวมาเลยครับนี่คือแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ หรือแสนชัยสอคำสิงห์หรือแสนชัยพัฒนาการยิมนะครับหรือแสนชัยซินบีมวยไทยครับ เจอกับท่านของนี่ครับนี่คือโชตะซาโตะแชมป์โลกมวยไทยชาวญี่ปุ่นนะครับ โอ้นี่ครับ แหมดูท่าทางว่าน่าจะร้อยครับร้อยครับจังหวะนี้ โอ้มีขู่ด้วยครับแหม เอาละครับทั้งคู่ครับเจอกันนะครับเมื่อวันที่23ครับเดือนมีนาคมครับปี 2014 ปี 2014 ก็บวกด้วย543ครับก็จะเป็นปี 2557 นะครับ วิธีเปลี่ยนคศเป็นพศนะครับบวกด้วย543ครับ วันที่23เดือนมีนาคมปี 2557 ครับในรายการ Who's Cup Legend ที่นาโกยะประเทศญี่ปุ่นครับ เอาละครับยกที่1เริ่มขึ้นมาเลยครับ นี่ครับแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมหรือแสนชัยซีนบีมวยไทยหรือแสนชัยสอคำสิงห์หรือแสนชัยพัฒนาการยิมครับชื่อจริงก็ท่านสุภชัยแสนพงศ์นะครับ มาจากจังหวัดสารคามครับเจ้าของฉายาโค่นมวยสารคามครับ นี่คือเจ้าของแชมป์ลุมพินีครับโอ้ เรียกว่า1 2 3 4 5 6 สมัยครับ ใน6รุ่นน้ำหนักนะครับ ท่านเคยชกมวยสากลด้วยครับได้แชมป์พาบ้านะครับ แล้วก็ แชมป์ของ ไทยไฟหลายสมัยครับแชมป์ฟินิกไฟแชมป์มวยรอบโตโยต้ามาราธอนครับแชมป์หยกขาวแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับโอ้ระวังครับแหมมีสับศอกครับทางของโชตะโดนกวาดล่างยักหงายเลยครับโอ้ยักหงายภายหลังเลยทีเดียวครับยักหงายคือล้มไปทางด้านหลังครับ คือเกียรติประวัติของท่านแสนชัยนี่แชมป์ของแสนชัยนี่คือเยอะแยะมากมายครับนะฮะเรียกว่ากระดาษ A4 พูดไม่หมดครับเอาเท่าที่คร่าวๆก่อนละกันเมื่อสักครู่ครับแข้งขวาครับ เตะล่างไปครับจังหวะนี้หมัดซ้ายครับทางของ โชตะนี่ได้แชมป์โลกนะครับชาวญี่ปุ่นนะครับ ต้องมาดูว่านี่ครับมาเทียบชั้นกับระดับแสนชัยจะเป็นอย่างไรครับ กติกามวยไทยครับ ขู่ไว้ก่อนครับจากนั้นของโชตะครับแข้งขวาไม่โดนครับ หมัดขวาต่อยลำตัวไปครับทางของแสนชัย ขยับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ อันนี้เป็นกล้องจากข้างสนามเลยนะครับ ก็จะได้มุมนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ขยับเดินเข้าหาเย็บขวาครับด้านของโชตะ กวาดล่างอีกแล้วครับกวาดลานครับกวาดลานนะสะอาดเลยครับสะอาดนะฮะ ยักหงายครับเลยเมื่อสักครู่ครับ เสียเหลี่ยมเลยครับทางด้านของโชตะครับขยับเดินเข้าหาสับขาโชว์นิดนึงครับแสนชัยครับแหม่พอได้รอยครับ เอาละครับนี่ครับ อยู่ห่างอยู่ไกลมันต้องขยับมาแค่แค่ครับขยับมาแค่แค่จะได้แท่โดนครับ ขยับมาแค่แค่คือขยับมาใกล้ๆนะครับ ภาษาใต้ครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้ศัพท์ทองแดงครับ หนึ่งเดียวช่องนี้โค้ชเชทีวีครับแปลให้ฟังด้วยนะครับ เพื่อผู้ชมจากทุกจังหวัดทุกภาคจะได้ฟังเข้าใจครับ จะได้ enjoy ไปด้วยกันครับจังหวะนี้ครับขยับเดินหาครับโอ้ยศอกซ้ายครับ แม่ทางด้านของโชตาผู้นี้ไม่ธรรมดาครับ อย่างที่ว่าถ้าได้ดีกรีแชมป์โลกมวยไทยมาก็ไม่ธรรมดาแล้วกันครับ หมัดขวาดักไว้ก่อนครับแสนชัยครับซ้ายไม่โดนครับแข้งซ้ายครับจากแสนชัยไม่กวักมือเรียกครับโอ้ยดูท่าทางว่าน่าจะร้อยครับบ่าวนี้ครับแม่นี่ครับเจอ มาดิดกระโหลกไปหนึ่งผางครับ กรรมการไม่เตือนนะครับ ปี 2557 นะครับ ช่วงนั้นนี่ม้าดิดกระโหลกนี่ยังไม่ถูกตักเตือนอะไรมากเท่าไหร่ครับ หมัดขวาครับ ชนะของแสนชัย โชตะเดินเข้ามาอ้าวหมดยกที่1ครับ ชูมือมั่นใจทั้งคู่นะครับอยากไปก่อนอ้าวมี ring girl ด้วยนะครับ โอ้ ring girl ของรายการฮุสครับนะครับเอวบางร่างน้อยครับชุดก็สีสันสดใสครับ ดูแล้วชื่นตาชื่นใจครับ แม่ สวยงามครับ สวดทรงองค์เอวครับนี่คือ ring girl ของรายการฮุสครับนะครับขอบคุณตากล้องที่ถ่ายให้ด้วยนะครับ โอ้โห เอาละครับอย่ามัวแต่ดู ring girl เพลินนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้ศัพท์ทองแดงครับแหลงทองแดงให้ฟังครับ หนึ่งเดียวช่องนี้ช่องโค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ แล้วเราก็แปลให้ฟังด้วยนะครับ มาครับจังหวะนี้ออกมาครับ อ่ะ มาดูกันต่อครับในยกที่2ครับมาดูว่ายกนี้ครับ ทั้งคู่จะเตรียมตัวเตรียมแผนมาอย่างไรครับ หลายท่านที่ติดตามมานี่ไม่เห็นผมถือไมค์อันเล็กแล้วนะครับเพราะว่าผมมีไมค์ส่วนตัวตัวเองแล้วนะครับ ไมค์นี้ได้มาฟรีด้วยนะครับขอบคุณ Online Station ครับ สำหรับไมค์ฟรีตัวนี้ครับอ่ะ มาดูกันต่อครับจังหวะนี้แข้งขวาลำตัวครับทางด้านของแสนชัยแสนชัยนี่ใส่กางเกงหยกขาวมาเลยครับ รายการที่ท่านแสนชัยก็ได้ไปแชมป์ได้แชมป์มาเหมือนกันนะครับหมัดซ้ายไม่โดนครับทางด้านของโชตะ ถีบขวาไปก่อนครับโชตะครับแสนชัยเข้ามาครับซ้ายเตะล่างครับ โคนยางไปก่อนครับแหม่ต้นยางจะหนาแค่ไหนครับโดนโคนโดนย้ำเข้าไปก็ต้องมาดูครับว่าจะทนได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ครับเอาศอกซ้ายเอาศอกคืนเหมือนกันครับ สะบัดศอกมาก็ศอกคืนทันทีครับให้อย่างไรก็คืนอย่างนั้นครับ แยกออกมาว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับ แข้งขวาครับตะวันมาครับทางของโชตะ แสนชัยเดินเข้าหาครับจังหวะนี้หมัดขวายัดไปก่อนครับแสนชัย แข้งขวาลำตัวครับแสนชัยครับแหมโชตะมียื่นหน้าครับยื่นหน้าท้าทายครับโอ้โหร้อยจ้านบ่าวนี้ครับร้อยจ้าน แหม ร้อยนี่ไม่ได้แปลว่าสนุกไม่ได้แปลว่าอร่อยอย่างเดียวนะครับแปลว่าสนุกแปลว่ามันได้ด้วยและแปลเป็นแบบคำคล้ายๆคำด่าด้วยแปลว่าแบบเก่งเก่งนักเหรออะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะครับ แข้งซ้ายครับทางด้านของแสนชัยครับ เก็บเดินเข้าหาถีบขวามาครับแล้วกวาดไม่ลงครับเกือบไปครับเข่าซ้ายครับทางด้านของโชตะ พลิกมาไม่ลงครับเข่าซ้ายเติมไปหนึ่งทีครับทางด้านของแสนชัย เก็บเดินเข้าหาว่ากันไหมครับ จังหวะนี้ครับ โชตะนี่ตั้งมั่นไว้ก่อนเรียกว่าไม่โชว์ไม่ช้าครับ ไม่โชว์ไม่ช้าก็ไม่ล้มขายแย่ครับไม่โชว์ไม่ช้าคือไม่ชงช้างไม่ฉาบฉวยครับโชว์ช้าครับโชว์ช้าแข้งขวาแล้วแข้งซ้ายครับโอ้โห เตะสลับซ้ายขวาได้ว่องไวครับแสนชัยครับกวาดล่างไม่ลงครับ ทางนั้นของโชตะ เก็บเดินเข้าหาครับอย่างที่บอกขยับมาแค่จะได้แท่โดนครับแหมตอกส้นเดือยครับเจอ1 2 3ขึ้นไปศอกซ้ายไม่โดนครับโชตะควักมือเรียกอีกแล้วครับโอ้โห ท่าทางว่าร้อยจ้านครับน้องบ่าวนี้ร้อยจ้านครับแหมกวักมือเรียกกันเลยทีเดียวครับ โอ้โห เอาแสนชัยก็เดินเข้าหาตามการกวักมือเลยครับกวักมือมาก็เจอหมัดซ้ายไปครับจากแสนชัยครับ ครับเดินตามติดเข้าหาหมัดซ้ายขวาครับทางด้านของโชตะ แสนชัยตามติดทีบซ้ายหน้าไปก่อนครับ ทางด้านของแสนชัย ตามติดครับตามติดครับอ้าวหมัดแรกหมัดจังหวะนี้ ไม่ให้ปล่อยให้หลุดจากสายตาครับ อย่าเลาเหลาแล้วกันครับเลาเหลานี่ล้มยาวทั้งยืนครับอัดลำตัวไปเมื่อสักครู่ เก็บเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายครับแล้วเตะล่างครับแล้วหมัดซ้ายอีกทีครับ โชตะจะศอกเอาไม่โดนอาแสนชัยกวักมือเรียกเหมือนกันครับแหม มาน้องบ้าวน้องบ้าวอย่าถ้อยจานครับอย่าถ้อยจานมาเข้ามาแค่นิดอะไรแบบนี้ฮะ จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ครับ ประโยคเมื่อสักครู่ก็คือน้องบ่าวขยับมาใกล้ๆครับแหมอย่ามัวแต่ถอยหนีครับอ้าวแล้วโชว์สเต็ปไป1สเต็ปครับ มาดู ring girl สาวๆกันต่อนะครับ พอได้ชื่นตาชื่นใจแล้วก็ สบายตาครับนะฮะผ่อนคลายความเครียดครับ เมื่อเราได้เห็นอะไรที่สวยงามเราก็จะรู้สึกดีครับ นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องโค้ชเชทีวีครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดการแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปนะครับ หนึ่งเดียวช่องนี้ช่องโค้ชเชทีวีครับ มาดูกันต่อครับ นี่ก็กรรมการก็มาแจ้งนะครับว่ายกต่อไปยกที่3นะครับ ลักษณะของท่านแสนชัยก็ยังดูสบายๆครับนะฮะ รักษาร่างกายได้ดีอยู่แล้วนะครับ ดูแลร่างกายได้อย่างดีครับยังชกได้อีกยาวนานนะครับ นี่ คู่ต่อสู้ที่เจอก็ดีกรีไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่านี่คือญี่ปุ่นที่ได้แชมป์โลกด้วยนะครับ จังหวะนี้ครับขยับเดินเข้าหาครับ 1-2 ครับแสนชัย ตามติดครับตามติดถีบขวาดักไว้ก่อนครับถีบขวาหน้าเข่าซ้ายครับแต่ทางของโชตะครับ แสนชัยเดินเข้าหาครับ แขบเข้ามาครับถีบขวาครับ แสนชัยนี่จะขยับมาแค่แต่ว่าโชตะไม่แค่ด้วยนะครับ ไม่อยากให้แค่ครับแข้งขวาครับทางของแสนชัยครับ เดินเข้าหา ว่าพลือครับแข้งล่างตัดไปครับซ้ายล่างเตะเจาะขาไปครับหมัดซ้ายแสนชัยครับ โชตะว่าพลือครับโชตะนี่ถอยตั้งรับจับทางอย่างเดียวครับโชตะครับแข้งขวาจากแสนชัย แขบเดินเข้าหาครับทางด้านของแสนชัยครับหมัดซ้ายแสนชัยครับ โชตะยังแล่นอยู่นะครับโชตะแล่นนะครับแล่นแปลว่าหนีครับจังหวะนี้ กวาดล่างครับหมัดซ้ายครับโอ้โหน่าสะบัดเลยทีเดียวครับจังหวะนี้เกาะไว้ก่อนครับ อ้าวกำแพงกันไว้แบบนี้กรรมการต้องแยกออกมา แยกออกมาว่ากันใหม่หมัดซ้ายครับไกลไปหน่อยครับโชตะ แม่โชตะออกอาวุธยังคล่อมอยู่ครับโชตะครับเข่าซ้ายครับโชตะเข่าซ้ายโชตะไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับแสนชัยล็อกมาครับตีซ้ายไปหนึ่งทีตีซ้ายขึ้นครับโชตะแล้วจับพลิกเมียเสียท่าลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับ พลิกเหนียนี่แปลว่าข้อเท้าแพลงนะฮะของนะแต่ว่าอย่างที่บอกครับภาษาใต้เราแปลได้หลากหลายนะครับ เอามาใช้ได้ครับพลิกเมียให้เสียท่าเลยครับเมื่อสักครู่ หมัดขวาไม่โดนครับเจอหมัดซ้ายครับแสนชัยแข้งซ้ายสูงจากแสนชัยบันเซียนครับอ้าว นี่ครับแหม่โชตาเริ่มอาวุธเริ่มไม่แม่นครับโชตะแล้วโชตะก็ถอยยาวเกินไปครับถีบขวาจากแสนชัยครับ ถอยแล้วมันตีไม่โดนครับมันต้องขยับมาแค่จะได้แท่โดนนะครับ อย่าลกๆแล้วกันครับนี่กวาดล่างครับยักงายลงไปนั่งเครงครับแหมเสียท่ายิ้มเลยครับท่านั้นของโชตาครับ โอ้ยักหงายคือล้มหงายหลังนะหงายท้องไปด้านหลังนะครับประมาณนี้ครับ แคบเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับเอามีเซครับโชตะมีอาการพลือโชครับเจอหมัดซ้ายของแสนชัยโชตะมีอาการพลือโชครับเอาแข้งซ้ายครับเอาโชตะยังยิ้มได้ครับอาการพลือโชคือการแปลกๆครับจังหวะนี้ครับ ว่าพลือดีครับว่าพลือดีครับแก้สถานการณ์อย่างรือดีครับจังหวะนี้ครับล็อกไปก่อนครับแสนชัยครับล็อกเขาไว้ครับดันเข้ามุมตากล้องนะหันไปครับตากล้องครับขอบคุณครับ สงสัยตากล้องอึ้งครับ แม่ แชมป์โลกญี่ปุ่นโชตานี่มีอาการพลือโชเลยครับเมื่อสักครู่แข้งขวาครับจะกวาดไม่ลงครับโชตาครับ ศอกซ้ายเอาเจอกวาดล่างจากแสนชัยครับแสนชัยยื่นหน้าเข้าหาเลยครับเอายื่นหน้าเข้าหาเหมือนกันครับเอาท้าทายกันเสียแล้วครับแหมร้อยจานครับแข้งซ้ายครับเอา จังหวะนี้ว่าพลือดีครับว่าพลือครับหมัดไม่โดนครับเจอ 1-2 ขึ้นไป แก็บเข้าหาครับหมัดซ้ายครับลำตัวจากแสนชัยล็อกไว้ก่อนครับเข่าซ้ายมาครับโชตะ สะบัดศอกไม่ได้ครับเข่าขวาแสนชัยพาจะลงจะลงจะลงจะตกเวทีจะออกนอกเวทีโอ้โหจะทิ่ม อย่าพลัดอย่าพลัดตีพลัดแล้วตีพลัดแล้ว จะพลัดแล้วแปลว่าจะตกแล้วนะครับโอ้ หมดยกพอดีครับ โอ้โห เอาละครับโชตานี่ช็อตเมื่อสักครู่นี้โดนหมัดเข้าไปแล้วแบบมีอาการเลยครับมึนเลยครับเสียท่าเลยครับโชตาครับ โอ้ ต้องมาดูว่ายกนี้จะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับยกต่อไปครับมาดู ring girl ครับ ชูป้ายแสดงยกที่4ครับ พอได้สบายหูสบายตานะครับ จังหวะนี้ครับ อย่ามัวแต่ดู ring girl เพลินนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับ นี่ก็ช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้ศัพท์ทองแดงครับ อย่าลืมกดการติดตามกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วครับนี่ก็ติวเข้มนะครับน้องบ้าวอย่าเล่าเล่าอย่าเล่าเล่า อย่าได้เดี๋ยวพลัด พกเลยนั่น เดี๋ยวได้ล้มยาวนะครับ อย่าเล่าเหลาอย่าประมาทอย่าเล่นเล่ออย่าล้มรวมนะครับอย่าเล่าเหลานะครับ ประโยคประจำของช่องนี้ครับ ยกที่4ครับลุยกันต่อครับจังหวะนี้ครับ แคมเดินหาถีบขวาไม่โดนครับ อยากจะโดนต้องเข้ามาแค่ครับโชตะเป็นฝ่ายเดินแล้วนะครับโชตะเอาเจอพลิกครับแล้วแข้งซ้ายแหม่เกือบไปครับแสนชัยนี่ยิ้มให้เลยครับ แหม่โชตะเป็นฝ่ายเดินแล้วครับโชตะครับ สงสัยจะเริ่มรู้ว่าตัวเองเริ่มเสียเปรียบครับ เข้ามาครับหมัดขวาเอาถอยอยู่ดีครับโชตะจะกวาดไม่ลงครับแสนชัยล็อกไว้ก่อนครับ แหม่ จะกวาดระดับแสนชัยนี่ไม่ได้กวาดง่ายๆนะครับจังหวะนี้ครับเข้ามาครับเข่าตีครับสะบัดศอกไม่ได้เท่าไหร่ครับเข่าขวาก็ไม่ได้ครับ อยากออกมาวักกันไหมครับ เขียบเดินหาครับจังหวะนี้ หมัดขวามาก่อนครับแข้งขวาขึ้นครับแล้วแข้งซ้ายครับโอ้ได้ทั้งขวาทั้งซ้ายครับ แสนชัยเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้หมัด 1-2 จากแสนชัยครับโชตะว่าพลือครับโชตะหมัดขวาจากแสนชัยครับ โชตะแม่โชตะยังหลงเลงอยู่เอาเจอตอกส้นเดือยจากแสนชัย จังหวะนี้ล็อกไว้ก่อนครับ แล้วจะพลิกแล้วเจอแสนชัยพลิกเข้าไปครับ เสียท่าเลยทีเดียว แยกออกมาว่ากันไหมครับจังหวะนี้ อย่าเดินเข้าหาถีบขวาก่อนครับด้านของแสนชัยครับ โชตะว่าพลือดีครับ หมัดขวาจากแสนชัย อย่าเดินเข้าหาซ้ายขวาครับแข้งซ้ายจะบันเสียนยังติดแขนอยู่ครับหมัดขวาต่อครับศอกไม่โดนครับโอ้แสนชัยรัวอาวุธเข้าใส่แล้วครับจังหวะนี้พลิกมาครับ ล็อกไว้ครับล็อกไว้ไม่ทำอะไรกรรมการแยกก่อนครับ โชตะเหมือนจะพลือโชครับโชตะครับโชตะศอกมาไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับแสนชัยก็พลิกหัวทิ่มหัวตำขมำตุงเลยทีเดียวครับ โอ้หัวตำขมำตุงเลยครับจังหวะนี้ แขบเดินเข้าหาครับ ทางนั้นของหมัดขวาจากโชตะครับแสนชัยแม่กระโดดสลับขาแล้วตอกส้นครับ เดินเข้าหาครับทางนั้นของโชตะเป็นฝ่ายเดินนะครับต้องเดินแล้วนะครับเพราะตัวเองเสียเปรียบครับโชตะครับหมัดขวาลำตัวครับเจอเข่าขวาจากแสนชัยครับแล้วก็คาเอาไว้ครับ คาไว้แบบนี้ต้องแยกออกมาครับอ้าวเริ่มแยกยากอ้าวเริ่มไม่ออกครับ กรรมการแงะไม่ออกครับโชตะแสนชัยต้องมุดออกมาครับจังหวะนี้เอาแล้วครับ แม่ อย่างไรครับอย่างไรแข่งซ้ายมาครับแล้วกวาดลงไปครับกวดขิดตุงครับเกือบขิดตุงขิดตุงคือล้มไปข้างหน้าครับ อ้าวระวังครับอย่าเล้าๆครับอย่าเล้าๆจังหวะนี้ครับจะตอกส้นครับแสนชัยครับ แสนชัยมันจะเริ่มโชว์แล้วครับ โชตะว่าพลือครับถีบขวาหน้าจากแสนชัย แขบเดินเข้าหา ออกซ้ายครับทางด้านของแสนชัยครับโชตะเข้ามาครับหมัดดักไว้ก่อนจากแสนชัย โชตะเดินเข้าหาครับ แสนชัยเข้ามาครับหมัดขวาโชตะ แสนชัยเข้ามาครับโชตะถอยแล่นครับโชตะแล่นแข้งซ้ายจากแสนชัยครับโชตะอย่างไรโชตะจานมัดแม่จะพาไถนากรรมการไม่ไถมากไปครับชูมือมั่นใจครับโชตะชูมือมั่นใจคุณผู้ชมครับ แม่ โอ้โห ก็มีความมั่นใจสูงก็โอเคนะครับ เขาคงมั่นใจในเขานะฮะเดี๋ยว คนพากย์ขออนุญาตซดน้ำแป๊บครับ หมึกน้ำครับหมึกน้ำหมึกน้ำ นะครับ ระบบหายใจของแสนชัยยังดีอยู่นะครับ ยังสบายสบายอยู่นะครับ โอ้อายุอานามนี่ก็ยังรักษาร่างกายได้ดีครับ นี่กำลังจะเข้าสู่ยกที่4ครับ เข้าสู่ยกสุดท้ายครับเมื่อสักครู่หมดยกที่4นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเตรียมตัวมาลุยกันต่อครับ มาดูสภาพของทางด้านโชตะซาโตะบ้างครับ โชตะก็ มึกน้ำ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องโค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปนะครับเอาเดินเข้ามาครับจังหวะนี้ การแจ้งเตือนสำคัญครับผู้ชมครับ 1-2 ครับโชตะแสนชัยดันออกมาก่อน แสนชัยเดินเข้าหาหมัด 1-2 จากโชตะถีบซ้ายจากแสนชัยครับเขียบเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับ เข่าขวาครับ จังหวะนี้ อ้าวอย่าเข่าใส่ไข่น้องบ้าวอย่าเข่าใส่ไข่แลสายใจสายหน้าเลยครับ อย่าเข่าใส่ไข่ครับแหมเดี๋ยวไข่แข็งไม่ขึ้นครับ ตอกส้นจากแสนชัยครับ หมัดขวาครับศอกขวาเอาศอกมาจากโชตะ แล้วโชตะพาลงแต่ก็พลิกครับแหมแสนชัยพลิกมาอยู่บนครับ โอ้โหเหลี่ยมครับมันคือเหลี่ยม จังหวะนี้ครับแขบเดินเข้าหาครับโชตะครับโชตะบุกเข้ามาหมัดซ้ายครับแสนชัยยับขู่ไว้ก่อนครับ แขบเดินมาครับจังหวะนี้ถีบซ้ายครับจากแสนชัยครับ แขบเดินเข้าหา หมัดขวาครับจากแสนชัย ถีบซ้ายจากแสนชัยครับโอ้บาทาลูกพักเลยครับเมื่อสักครู่ครับโชตานี้พยายามจะรวมหมัดเข้าใส่แสนชัยทีมาหมัดซ้ายแสนชัยหมัดซ้ายแสนชัยครับโอ้โชตะถึงกับต้องถอยร่น แขบเดินเข้าหาครับดูท่าทางโชตะเหมือนจะเริ่มยิกครับโชตะเริ่มยิกโชตะไล่ครับไล่กวนครับมาเดินเอายกสุดท้ายจะทันหรือเปล่าครับเจอหมัดดักจากแสนชัยตวัดแข้ง question mark kick แล้วถีบซ้ายจากแสนชัยครับ แสนชัยตั้มรับจับทางบ้างครับจังหวะนี้ครับล็อกไว้ก่อนครับ เข้ามาแล้วพลิกแหม่ กรรมการประคองไว้เสียก่อนครับ ไม่งั้นก็ได้ขมำคำตุงเลยครับได้หน้าขมำคำตุงแน่นอนครับ จังหวะนี้ครับหมัดขวาจากแสนชัย เดินเข้าหาครับโชตะ ตามติดครับหมัดขวาซ้ายแสนชัยล็อกไว้ก่อนครับตีซ้ายไปหนึ่งทีครับ โอ้โห แขบเดินเข้าหาถีบขวาดักไว้ก่อนจากแสนชัยครับ โชตะเดินเข้าหาหมัดซ้ายขวาศอกซ้ายไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ ยังสเปะสปะอยู่ครับแข้งซ้ายครับหมัดซ้ายจากแสนชัยครับ โอ้เข่าซ้ายครับ อย่างไรดีครับ แล้วจะพลิกกรรมการเซฟเสียก่อนครับไม่ได้พลิกเลยครับ ถีบขวาครับหมัดซ้ายครับ จังหวะนี้ครับ แล้วจะพลิกครับพลิกลงไปจนได้ครับลงไปนอนหงายครับ แหม เอาลูกช้าครับลูกโชตะลูกช้าครับ จังหวะนี้ครับแขบเดินเข้าหาครับ หมัดขวาไม่โดนครับล็อกไว้ก่อนครับแสนชัย ดึงเวลาแล้วนะครับ โชตะเดินเข้าหาครับ เพิ่งมาเดินเอายกนี้นะครับศอกซ้ายครับ แสนชัยยิ้มให้เลยครับ ถีบขวาครับจากแสนชัยครับดักไว้ก่อนครับหมัดซ้ายดักครับแสนชัยครับศอกมาเจอแข้งซ้ายแสนชัยเข่าซ้ายแสนชัยครับขี้มาแล้วก็พลิกอีกทีแล้วเข่าดักแล้วก็เข่าอีกทีครับเอาเข่าใส่เอาโชตะแย่แล้วครับโชตะเหมือนจะเพลียงเสียแล้วครับโชตะลงไปนอนหงายครับแลหวันครับ โอ้โห แล้วก็โชว์ไปหนึ่งทีครับแหม่หมดยกแล้วครับ ชัดเจนครับโอ้ ผมว่าแชมป์ญี่ปุ่นผู้นี้นี่น่าจะได้บทเรียนไปพอสมควรเลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีครับเจอกับระดับแสนชัยครับ ก็ ไม่น่าพลิกผันนะครับ ชัดเจนครับ เป็นทางด้านของแสนชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ครับโอ้โชตะมีตำหนิที่ใต้ตาด้วยนะครับ โอ้คุณผู้ชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชทีวีครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ภาษาใต้ศัพท์ทองแดงครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับ แล้วค่อยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ